สวัสดีครับ ผมกอมแกมครูเรสซิ่งไทยแลนด์นะครับผม พบกันอีกแล้ว วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภา ปลายเดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง มือใหม่ขับ Grab Food นะครับผมเพราะว่าแอปพลิเคชัน ก็ได้เริ่มเปลี่ยนหน้าตากันไปบ้างแล้วนะครับ อาจจะงงๆนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำไว้เมื่อเดือนกุมภานะครับ คลิปนี้คลิปวิดีโอนี้เลย ที่สอนขับ Grab ในเริ่มต้น นะครับผมสำหรับ อี พี นี้ แอปได้อัปเดตหน้าตาก็จะงงๆกันหน่อยนะครับสำหรับมือใหม่ เราไปดูขั้นตอนกันโลดนะครับ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการเข้าสู่แอปพลิเคชันกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นจากแอปนี้อ่าไม่เห็นเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ดู Grab ที่เป็นรูปสีเขียวนี้นะครับผม Grab Driver เมื่อเปิดขึ้นมา อันนี้รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้ตรงสัญลักษณ์นี้นะครับผม เราเป็นคนอัปโหลดตั้งแต่ขั้นตอนการสมัครกันแหละ อ่า เมื่อเราเปิดขึ้นมา ระบบก็จะขึ้นออนไลน์ ออฟไลน์ อันนี้ อันนี้ตอนนี้ถ้าเป็นสีเทาแบบนี้ก็คือยังไม่เริ่มทำงานนะครับผม อ่า เราจะเริ่มต้นทำงานเราก็กดเข้าไปหนึ่งครั้ง อืม อ่ากดเข้ามาหนึ่งครั้งนะครับ ขั้นตอนนี้ คุณจะเห็นประเภทบริการ อ่า ประเภทบริการคุณคลิกขึ้นมาเลย นะครับผม ประเภทบริการมันจะมีประมาณประมาณ Grab Express Grab วิน Grab Food ประมาณ สามสี่ ตัวอ่าตัวนะครับ ถ้าเราเปิดใหม่ แต่ของผมมันเปิดนานแล้ว มันก็จะเยอะ อ่า ถ้าเราพร้อมจะวิ่งบริการไหนเราก็เปิดตัวนั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ บริการต่างๆว่ามันทำอะไรบ้าง อ่า ผมจะเปิด Food อ่า Grab Food Bike คือส่งอาหาร แล้วก็ Express Shop ก็ส่งของนะครับผม อ่า อ่าสำหรับประเภทบริการนะ ถ้าดูดูคลิปตัวเก่าก็ก็อธิบายอยู่นะครับผม ต่อไป การรับงาน การรับงานในที่นี้ก็คือว่า Grab จะจ่ายงานมาเป็นแบบสุ่ม แบบสุ่ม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 ถังไก่ <laughs> ใช่แล้ว ก็คือ random มานะครับผม อ่า random มา การรับงาน ในส่วนนี้อย่างที่ผมของผมอยู่นี้ขึ้นแบบนี้นะครับ คือการ งานเด้งเข้ามาต้องกดรับภายใน สิบห้า วินาที อ่า มันได้สองแบบนะ อ่า แบบของผมก็คือแบบตั้งกดรับด้วยตนเอง สิบห้า วินาที แต่ถ้าเราเป็นมือใหม่เลย แล้วก็สมควรตั้งเป็นอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ที่เป็นรูปสายฟ้า เห็นไหมครับ รูปสายฟ้ากดเข้ามา มันจะเข้ามาการตั้งค่าทั้งหมด ให้นะครับ ให้ติ๊กให้เป็นสีเขียวนะครับ เป็นการรับงานอัตโนมัตินะครับผม นี่เรากลับมาหน้าจอเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นนะครับ จากมองหาลูกค้าเป็นเริ่มใช้งานอัตโนมัติแล้วนะครับผม อ่า ส่วนแอปพลิเคชันก็จะมีประมาณนี้เลย การเปิดรับงานต่างๆ ต่อไปนะครับ เมื่อเราเปิดครั้งแรก เราต้องตั้งค่าการนำทาง ก่อนนะครับผม การตั้งค่าผมก็ลืมนะ ตั้งค่า <laughs> การตั้งค่าการนำทางนะครับ ให้คลิกที่รูป โปรไฟล์ของเรา นะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า ตั้งค่านะครับผมที่เป็นรูปเฟืองนั่นแหละครับนี่รูปเฟืองเห็นไหมไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวขึ้นหน้าจอไว้ให้ดู อ่านะครับผมก็จะเข้ามาหน้าที่เราตั้งอัตโนมัติเมื่อกี้นะครับผมนี่มาตรงนี้นะครับผม ผู้ให้บริการนำทาง เราติ๊กเลยนะครับ ถ้าเป็น iOS iPhone จะมีแค่แค่ Google Map แต่ถ้าเป็น Android นะครับ ก็จะมีระบบนำทางที่ ของ Google เอ้ยของ Grab เองนะครับ อ่ามีให้เลือกสองแบบ ตอนนี้ผมใช้ iPhone มันก็เลือกได้แค่แบบเดียวนะครับผม อ่านี่ ประมาณนี้ อ่า ตั้งค่านำทางต่อไป ต่อไป เรามาพูดถึงในส่วนของรายได้ รายได้คือตรงนี้นะ ตรงนี้ อ่า เรามาเริ่มต้นที่ Credit Wallet ก่อนนะครับผม อ่า กระเป๋าตังค์ ถ้าคุณยังเปิดยังไม่ได้รับงานจะเป็นศูนย์อยู่นะครับ ของผมมันติดลบไม่เป็นไร อ่ากระเป๋าเครดิตตรงนี้ก็คือว่าไว้ใช้สำหรับรับงาน ก็คือเมื่อ Grab ส่งงานมาให้เรา เราไปร้านค้า ร้านค้าจะ หักเงินจากของเราตรงนี้นะครับผม จากกระเป๋านี้เลย ไปให้ร้านค้า แล้วเราก็ไปเก็บกับลูกค้า อันนี้คืองานเงินสดนะครับ ประเภทของงานแบบเงินสด งานเด้งเข้ามาจะมีสองแบบ แบบ Grabpay คือไม่ต้องไปเก็บเงินกับลูกค้า ไม่ต้องจ่ายเงินให้ร้าน แบบเงินสด ร้านหักกระเป๋าเครดิตเรา เราไปเก็บเงินกับลูกค้า ตรงนี้นะครับ ใหม่ๆ เราจะประหม่ามากเลยนะครับ เมื่องานเด้งเข้ามาจะตกใจมาก ทำยังไง เอายังไงดี เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับว่า แบบไหนเก็บตังค์แบบไหนไม่เก็บตังค์นะครับผม
นะครับ หลังจากตั้งค่า ตั้งค่าโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มานั่งรอที่ ห้างหรือว่าร้านค้าที่มันร่วมรายการ Grab นะครับผม แล้วก็ดูตรงที่ข้อสังเกตก็คือมีไรเดอร์นั่งนั่นแหละครับ ตอนนี้ผมมานั่งอยู่บิ๊กซีนะครับผมเพื่อรองาน อ่า เดี๋ยวรอถ้างานเด้งมา ผมจะเปิดให้ดูนะครับ วันนี้ผมตั้งเป็นแบบรับเองนะครับผมรองานมาอย่างเดียวเลย อ่า แบบนี้ อ่านะ นี่ขึ้นเห็นไหมอ่ากำลังมองหาลูกค้ากล่องมันกลับนะครับผม อ่ารองานกันต่อไปนะครับ
ระหว่างเรารองานไปนะครับผมเราก็จะทำการ เซตระบบนะครับผมอ่าเพื่อกระตุ้นระบบให้มีความพร้อมตลอดนะครับผม เดี๋ยวผมเริ่มอัดหน้าจอกัน หนึ่งสอง สาม เริ่มอ่านนะครับผมเปิดระบบขึ้นมาแบบนี้ นะครับผมแล้วก็ไปที่ โปรไฟล์ของเรา อ่าโปรไฟล์นะ แล้วก็ความช่วยเหลือ ตรงนี้ ความช่วยเหลืออ่าผมขึ้นหน้าจอให้ดูอีกแล้วความช่วยเหลือนี่เน็ตเน็ตเน็ตนะ ความช่วยเหลือแล้วมาในหัวข้อนี้เลยนะครับงานไม่เข้าทำอย่างไร อ่ะเราก็กดมา เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าแชทนะครับผม แชทอ่าในส่วนนี้นะครับ ระบบ เอ ไอ ก็จะตรวจสอบแอปพลิเคชันของเราว่าอยู่ในเวอร์ชันปัจจุบันให้หรือเปล่านะครับ ตรวจสอบต่างๆนะครับผม โอเคเราก็นั่งรอไปนะครับ อันนี้เป็นจะเป็นแชทอัตโนมัตินะครับ ตรวจสอบให้เองอัตโนมัติ อ่า แอปปกติทุกอย่างส่วนที่คนขับอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะขึ้นให้ เราคลิกตรวจสอบเพิ่มเติมอะไรก็ได้นะครับ ระบบก็จะทำการตรวจสอบให้ โอเค นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นเตือนว่าผมไม่ได้เปิดรับอัตโนมัติ ก็ระบบขึ้นเตือนให้ มีอะไรอีกไหมครับบอก ก็ไม่มีอะไรแล้ว นะครับผม ก็กด จากนั้นก็กด ออก นั่งรอต่อไปเพื่อรองานนะครับผม
อ่านะครับ หลังจากนั่งรองานมาสักพักหนึ่ง งานก็เด้งเข้ามาแล้ว
งานเด้งเข้ามาแล้วนะครับผม เราก็ทำการกดรับ นะครับ กดรับมีสองแบบ มีแบบรับอัตโนมัติกับรับเอง อย่างที่ผมขึ้นให้ดู อ่า เราก็กด มาถึงร้าน อ่า สมมุติว่าเราอยู่ใกล้ร้านนะ เราก็กดมาถึงร้าน ถึงแล้ว ก็ผิด ถ้าเราอยู่ไกลเราก็กดตรงนี้ แผนที่ เพื่อใช้ระบบแผนที่นำทางไปยังร้านค้านะครับผม โอเค ตัดไปเลย เรามาถึงแล้วเราก็กดถึงแล้ว เมื่อกดถึงแล้วนะครับผม เลขตรงนี้ พี เอฟ หกเจ็ดเจ็ด เนี่ย เอาไว้สำหรับบอกร้านค้านะครับผมว่าเลขออเดอร์ของเราคือเลขอะไร อ่า ทางระบบก็จะสอบถามเราว่าร้านค้าเป็นยังไงบ้าง ร้านค้าเตรียมอาหารรอเราไหม หรือว่าเราต้องแจ้งคำสั่งก่อนถึงร้านจะเริ่มทำ หรือเราต้องไปต่อคิวเพื่อสั่งอาหารประมาณนี้นะครับ เราก็ กดสักอัน ผมก็ เริ่มประเมินไป อ่ะ กดอันหนึ่งนะครับ เมื่อกด เลือกหนึ่งอันแล้ว มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ เตรียมอาหารถ่ายรูปใบเสร็จนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ เรารอได้รับอาหารก่อน ถึงจะกดไปถ่ายรูปนะครับผม ระหว่างนี้ก็ ปิดแอป เอ้ย พับแอป เปิดไปเล่นอย่างอื่นรอได้นะครับผม รองาน อ่า เมื่อเราได้ อ่า สมมติได้เลยนะ เราก็กดถ่ายรูป อ่า กดถ่าย รูปเพื่อรับอาหาร ถ่ายรูปอาหารกับหน้าเราที่ใส่แมส อ่า โอเค เดี๋ยวจังหวะนี้รอก่อนนะครับ
อ่านะครับหลังจากนั่งรองานมาสักพักหนึ่ง
เดี๋ยวเรา ย้อนกลับมาก่อน เรามาพูดถึงตรงนี้ต่อนะครับผม
งานก็เด้งเข้ามาแล้ว อ่า เด้งเข้ามา
อ่า พูดถึงคำว่า ถ้าเกิดเราอยู่ไกล
อ่า เดี๋ยวนะครับเด้งเข้ามาแล้ว
ร้าน เราจะโทรแจ้งก่อนก็ได้นะครับ
อันนี้นะครับ
โทรแจ้งร้านค้านี่ตรงรูปโทรศัพท์นี้
ลงขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับผมเราก็ทำการ
กดเลย แล้วก็โทรหาร้านค้าไป
กดยืนยัน
ก็บอกหมายเลขเขาไปนะครับผม
ยืนยันนะครับ ยืนยันระบบ แจ้งต่างๆนะครับเดี๋ยวผมเอาเสียงใน
บอกหมายเลขนี้ไปหกเจ็ดเจ็ดร้านค้าก็เตรียมรอ
ซีนให้ฟังนะครับเดี๋ยวขึ้นรูป
อ่าระหว่างนี้นะครับเราสามารถแชท
นั่งเฉยๆไว้ก่อน
พูดคุยกับลูกค้าของเราได้นะครับ อย่างเช่นนี้ ลูกค้าแชทมา เราก็กดรูปตรงนี้นะครับผม ข้างโทรศัพท์นี้ อ่าเห็นไหมครับลูกค้าแชทมาแล้ว เดี๋ยวผมจะเบอร์ไว้นะครับผมเราก็ พิมพ์ตอบได้เลยนะครับเส้นขั้นนี้คือ ข้อความอัตโนมัตินั่นเอง นะครับผม อ่านะครับเมื่อเราได้รับอาหารแล้วเราก็กดถ่ายรูป ตรงนี้ นี่ กดย้อนกลับมา ถ่ายรูปเรากับอาหารประมาณนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ กดใช้รูปภาพ บันทึก แล้วก็ร้านเตรียมเสร็จแล้วเราก็กดไปเลย นี่เขาก็ทบทวนให้นะครับผม เราก็สไลด์มาปืด ได้รับแล้ว ต่อไปนะครับ ก็เป็นขั้นตอนการนำไปส่งให้ลูกค้า เราก็กดแผนที่นี้เลยนี่เห็นไหมครับที่เป็นรูปแผนที่ กดปั๊บ แผนที่ที่เราตั้งไว้เมื่อตอนต้นคลิปนะครับก็จะกระโดดเข้ามาเข้าสู่ Google Map เราก็กดนำทางเพื่อไปจัดส่งตามบ้านลูกค้า นะครับผม ครับผมเมื่อมาถึงร้านค้าเอ้ยที่หมายนะครับของลูกค้าเราก็กด ถึงแล้วได้เลยนะครับผมเมื่อกดถึงแล้ว อ่ะ ก็จะแจ้งรายละเอียดนะครับถ้าขึ้น Grabpay แบบนี้เลยก็ไม่ต้องไปเก็บเงินจากลูกค้า เช็ครายการอาหารให้เรียบร้อยนะครับก็จัดส่งให้ลูกค้า แล้วก็กดจัดส่ง หน้าจอสรุป ก็จะขึ้นให้แบบนี้นะครับผม ว่า เราได้รับยอดเท่าไหร่ในเที่ยวนี้นะครับกดเสร็จสิ้น ก็ไปนั่งรองานอีก ได้เลยนะครับผม โอเค โอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับการ รับงานและการตั้งค่าแอปพลิเคชัน ของ Grab Food Grab Driver ของเรานะครับผมคลิปวิดีโอนี้ผมถ่ายทำทั้งหมดห้าวันเต็มๆ เพราะว่างานไม่เด้งมาให้ถ่ายทำสักทีนะครับผมถ่ายตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า วันนี้ก็วันที่สี่มิถุนาแล้ว <laughs> งานเพิ่งจะเด้งมาให้ผมได้ถ่ายทำและก็ได้เสร็จสิ้นนะครับผม มีเพียงเท่านี้เลยการรับงานในแบบใหม่ของ Grab Food มีขั้นตอนคล้ายๆกัน สิ่งที่เปลี่ยนไปจากเดิมจากคลิปที่แล้วเดือนพฤศจิกาก็คือ หน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับผมที่เปลี่ยนไปแค่นั้นเองนะครับผม สำหรับ อี พี นี้จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe และ <laughs> กดติดตามช่อง ครูเรสซิ่งไทยแลนด์ ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย